ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราวของความรัก แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่สวยงาม เพราะว่าแต่ละคนต่างก็โหยหาเกี่ยวกับความรัก ยิ่งเราได้เจอความรักที่ดีแล้วนั้น เราก็อยากอยู่กับมันไป นานๆ ไม่อยากให้มันแยกจากไปไหน เพราะถือว่าชีวิตของเราได้เจอของล้ำค่า ที่ตัวของเราหาจนเจอแล้ว อย่างเช่นชีวิตของฉัน สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าบีม ฉันทำงานอยู่ที่แถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ และตัวของฉันเองก็มีแฟนอยู่แล้ว แฟนของฉันเขามีชื่อว่าบอลนะคะ และบอลเองก็มีอายุที่น้อยกว่าฉันหลายปีนัก แต่เราเข้ากันได้ดีนะคะ ถึงบอลจะมีอายุที่น้อยกว่า แต่เขาก็มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ เขาจะดูแลใจใส่ตัวของฉันเป็นอย่างดี จนฉันคิดว่าฉันไม่สามารถจะห่างจากเขาไปได้เลย แต่ทว่าในเรื่องบางเรื่อง เราก็ไม่สามารถจะหลีกหนีมันไปได้ เพราะว่าตัวของบอลเองนั้นเพิ่งจะอายุแค่ 20 เขาต้องไปเข้าการเกณฑ์ทหารตามเวลาที่นัดหมายแล้ว และเพื่อนร่วมรุ่นของเขาที่จะต้องไปนั้น ก็มีอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าต้น ทั้งสองคนเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยประถม ทั้งสองคนจึงสนิทกันมาก ในคืนก่อนที่บอลจะออกไปเกณฑ์ทหารนั้น เราได้นอนคุยกันที่เตียงนอน ฉันเองก็ซบที่แขนของเขา แล้วก็บอกว่า บอล บีมไม่อยากให้บอลอะไปเกณฑ์ทหารเลยอะ บอลไม่ต้องไปไม่ได้หรอ เดี๋ยวบีมจะเลี้ยงดูบอลเอง บีมกลัวว่าบอลจะโดนทหารแล้วอะ บีมจะต้องอยู่ตัวคนเดียว บีมไม่ชอบเลยอะบอล บอลก็ได้ลูบหัวของฉันเบาๆ แล้วบอกว่า โถ ที่รัก ที่รักไม่ต้องกลัวหรอกนะ ผมอะไปได้ของดีมาแล้ว เห็นมีคนเขาบอกกันว่า ถ้าอมเอาไว้ในปาก ตอนที่จับใบดำใบแดง เขาว่ากันว่าจะทำให้เราไม่โดนทหาร ผมเชื่อนะว่ายังไงซะ ผมไม่มีทางโดนแน่ๆ ที่รักเชื่อใจผมนะ เมื่อฉันได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันที จริงเหรอบอล มันช่วยได้จริงๆเหรอ บีมดีใจจังเลยอะ บีมจะได้อยู่ใกล้ๆกับบอลไปอีกนานๆ บีมรักบอลมากๆเลยนะ และเวลามันก็เกินไป1 ชั่วโมง ก่อนที่เราทั้งคู่จะนอนหลับกันไป พอรุ่งเช้า ฉันกับบอลก็เดินทางไปที่อำเภอด้วยกัน โดยมีต้นเพื่อนของบอลไปด้วย ฉันไปยืนรอตรงที่ญาติๆมาเฝ้ารอดู ส่วนบอลกับต้น เขาก็ทำการคัดเลือกตามปกติ บรรยากาศภายในห้องส่งนั้น ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไปด้วยความตึงเครียดมากๆ เพราะแต่ละคนนั้นก็ไม่อยากให้คนที่รักต้องไปเป็นทหาร ทุกคนจึงลุ้นกันตัวโก่ง และแล้วก็มาถึงช่วงที่ต้นกับบอลจะเข้าทำการจับใบดำและใบแดง โดยที่มีต้นยืนอยู่ข้างหน้าของบอล ในตอนที่ต้นจับได้ใบดำนั้น เสียงเฮดังลั่นห้องส่ง ต้นแสดงอาการดีใจอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการกระโดดโลดเต้นอย่างสุดชีวิต และแล้วก็มาถึงช่วงที่บอลจับบ้าง แต่แล้วสิ่งที่เราคาดหวัง มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด เมื่อบอลจับได้ใบแดง แล้วก็โดนผลัดที่หนึ่งเลย บอลรีบถุยเจ้าสิ่งนั้นทิ้งลงทันที บอลเสียทรงสุดๆ เมื่อรู้ว่าจะต้องไปเป็นทหาร แต่ตอนที่บอลจะไปนั้น บอลได้เดินมากับต้น มาหาฉัน ฉันก็เสียใจที่ต้องจากผัวไป ฉันก็เข้าไปโผกอดบอลทันที แล้วบอกว่า บอล ทำไมมันไม่เป็นไปตามที่บอลบอกล่ะ แล้วทำไมต้นถึงไม่โดนด้วย แล้วแบบเนี้ยบีมจะอยู่ยังไงล่ะ บอลจึงบอกว่า ช่างมันเถอะบีม ยังไงผมก็ต้องไปเป็นทหารอยู่แล้ว ต่อไปเนี้ยบีมจะต้องเข้มแข็งให้ได้นะ แล้วก็รอคอยวันที่ผมจะกลับมาหา ช่วงที่ผมไม่อยู่ ผมจะให้เจ้าต้นอ่ะ มันหมั่นเข้าไปหาบีมนะ บีมจะได้ไม่เศร้า เฮ้ยเฮ้ยต้น ยังไงข้าฝากเองไปดูแลบีมที่บ้านด้วยนะ ข้าเป็นห่วงว่ะ ต้นจึงบอกว่า ไม่เป็นไรเพื่อน เมียของเพื่อนก็เหมือนเมียข้า เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เมียเพื่อนก็เหมือนญาติพี่น้องของข้าเอง ข้าจะต้องเข้าไปดูอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเพื่อน ไปสบายสบายเถอะ บอลจึงบอกว่า อ้าวเฮ้ยไอ้นี่ เอ็งพูดยังไงของเอ็งวะเนี่ย ข้าไม่ได้จะจากโลกนี้ไปนะเว้ย พูดแบบเนี้ยมันต้องโดนสักทีละมั้ง ทำไมอ่ะ ทำไมเอ็งชอบพูดจาดีๆ กับข้าก่อนไม่ได้หรือไงเฮ้อ ชอบกวนประสาทข้าอยู่เรื่อยเลย งั้นก็แค่นี้แหละ ข้าขอตัวไปขึ้นรถทหารก่อนนะ เขารอกันแล้ว ไปก่อนละทุกคน บอลก็เดินขึ้นรถของทหารไป แล้วพวกเขาก็ขับรถออกไปทันที ฉันกับต้นก็เลยต้องกลับบ้าน ในช่วงที่ผัวไม่อยู่ มันเป็นอะไรที่เงียบสงบมากๆ ยิ่งฉันไปมองรูปที่เราถ่ายคู่กันไว้ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกคิดถึงเขาอย่างสุดๆ 1 วันก็แล้ว 2 วันก็แล้ว จนเวลามันเดินทางผ่านไป แค่อาทิตย์เดียวเอง แต่ความรู้สึกของฉันทำไมมันยาวนานซะเหลือเกิน ต้นนั้นก็แวะเวียนมาหาฉันบ้าง แต่ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่ ฉันอยากจะมีเพื่อนคุยบ้าง แต่ก็เข้าใจดีว่าต้น งานยุ่งอยู่ เพราะงานที่อู่ พอบอลไม่อยู่แล้ว ตนจะต้องรับช่วงทำเองทั้งหมด งานจึงล้นมือ และในช่วงวันหยุด ฉันก็มานั่งอยู่ภายในบ้านเพียงคนเดียว ฉันได้แต่มองออกไปทางหน้าต่าง ก็เห็นว่าฝนฟ้ามันกำลังตั้งเค้ามา มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ฝนมันกำลังจะตก ฉันคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ ก่อนที่ฉันอยู่กับบอลนั้น มันเป็นอะไรที่เราสองคนชอบมากๆ เพราะมันได้ฟีลดี ในขณะที่ฉันกำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่คนเดียว จู่ๆ มีคนมากดกระดิ่งอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ฉันก็เลยเดินไปเปิดประตู ก็พบว่าต้นได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ แล้วในมือของเขาก็ถืออะไรบางอย่างมาด้วย อ้าวต้น บีมก็คิดว่าใครมาซะอีก ต้นไม่ได้ไปทำงานหรอกเหรอ แล้วนั่นถืออะไรมาด้วยน่ะ เห็นมีขวดมาด้วยอ่ะ ต้นจึงบอกว่า อ๋อ พอดีว่าผมกำลังจะไปทำงานนั่นแหละ และพอดีทางเจ้าของอู่โทรมาบอกว่า วันนี้จะมีทางโรงงาน เอาอุปกรณ์มาติดตั้ง ก็เลยต้องหยุดงานน่ะ ส่วนนี้ก็เหล้านั่นแหละ ผมกะว่าจะซื้อไปกินกับเพื่อนๆ แต่ดูแล้วฝนมันก็ยังตกอยู่ ก็เลยไม่ไปดีกว่า ผมขอเข้าไปหลบฝนข้างในบ้านก่อนจะได้ไหม ฉันจึงยิ้มให้และบอกว่า อ๋อ ได้สิต้น งั้นก็เข้ามาก่อนสิ พอดีว่าวันนี้บีมก็ไม่ได้ไปทำงานเหมือนกัน ฉันก็เลยพาต้นเข้ามานั่งภายในบ้าน พอสักพักใหญ่ๆ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกเปลี่ยวใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ฉันก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ แล้วต้นก็หันมาถามว่า บีม ผมขอแก้วหน่อยสิ ไหนๆก็ไม่ได้ไปกินที่อู่อยู่แล้ว ผมขอนั่งดื่ม คนเดียวไปพลางๆก่อนดีกว่า เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากน่ะ ฉันจึงเดินเข้าไปหยิบเอาแก้วที่อยู่ภายในครัวมาให้ต้น ต้นก็เลยหยิบน้ำแข็งใส่ แล้วก็เทเหล้ากินอย่างชื่นใจ ฉันก็เลยยิ้มและถามว่า ดูมีความสุขจังเลยนะต้น เห็นดื่มเหล้าเข้าไป แล้วก็ยิ้มไปไม่หยุดเลยอะ เหล้าอะมันดีขนาดนั้นเชียวเหรอต้น ต้นจึงบอกว่า อ๋อ มันก็ดีอยู่นะ มันมีดีในตัวของมันนะบีม เวลาที่เราเหนื่อยๆเหงาเหงาเมื่อยเมื่อยๆก็ได้เหล้านี่แหละ ที่ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และไม่ต้องคิดมาก ยังไงกันล่ะ ยิ่งดื่มมันก็ยิ่งมีความสุขนะ จริงเหรอต้น มันดีขนาดนั้นเชียวเหรอ เนี่ยบีมก็รู้สึกเหงาเหงาทุกวันเลยอะ สงสัยบีมจะต้องดื่มบ้างซะแล้วสิเนี่ย เผื่อว่ามันจะทำให้บีมรู้สึกผ่อนคลายได้บ้างน่ะ ต้นจึงบอกว่า ก็เอาสิบีม ผมเห็นว่าบีมอะทำหน้าเศร้าๆทุกวันเลยอะ จริงๆผมกะว่าจะมาชวนบีมดื่มอยู่แล้วนะ แต่ผมไม่เคยเห็นบีมดื่มมาก่อนน่ะ ก็เลยไม่กล้าชวน นั้นก็มานั่งตรงนี้เลยมา มีคนดื่มมาหลายคน มันสนุกดีออก ฉันก็เลยไปนั่งอยู่ข้างๆต้น ก่อนที่เขาจะเอาน้ำแข็งใส่แก้ว เทเหล้าให้ดื่ม ตอนที่ฉันดื่มครั้งแรก ฉันก็รู้สึกร้อนไปทั้งตัวเลยค่ะ แต่ก็ถือว่ามันทำให้ฉันรู้สึกสนุกขึ้นมา จนสุดท้ายแล้ว เมื่อฉันดื่มผ่านไป หลายๆแก้ว อาการของฉันมันก็เป็นอีกแล้วค่ะ แถมรอบเนี้ย ฉันไม่สามารถเก็บอาการเอาไว้ได้ ต้นนั้นดูออกว่าฉันแปลกๆไป เขาจึงถามฉันว่า บีม บีมมีอะไรให้ผมช่วยไหมล่ะ บอกผมได้นะ ผมยินดีจะช่วยนะ แล้วผมสัญญาว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครหรอก ฉันมองหน้าของเขาด้วยสายตาหวานๆ ก่อนที่จะพยักหน้าให้ต้นไปเบาๆ มันช่างเป็นอะไรที่ดีมากๆ หลังจากนั้นมา ต้นก็มักจะแวะมาดื่มเหล้าที่บ้านของฉันอยู่เสมอๆ จนมาถึงช่วงที่บอลลากลับบ้านได้ เขาก็ห่างออกไปทันที เพราะไม่อยากทำให้เพื่อนของเขารู้สึกไม่สบายใจเลย